ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับที่หายกันไปถึงประมาณ 2 สัปดาห์เลยทีเดียว ก็พอดีว่าผมติดธุระเรื่องรับปริญญานิดหน่อยเนาะซึ่งวันนี้ก็ผมก็กลับมาแล้วครับ กลับมาผมก็เห็นว่ามีผู้ติดตามอยู่ที่ประมาณ 69 คน ซึ่งก็เป็นเลขที่น่าสนใจไม่น้อยครับ แต่เอาเป็นว่าหยุดลามกจกกระเบรกกันก่อนแล้วก็เข้าเรื่องกันเลยดีกว่าเนาะ The Mitchell vs Machine เนี่ยเป็นผลงานจาก Sony ที่บอกเล่าถึงครอบครัวติงต้องไม่ค่อยจะสมประกอบครับ ที่ต้องไปกอบกู้โลกจากAI ที่จะครองโลกนั่นแหละ มันเป็นแอนิเมชันที่แอบมีความแปลกประหลาดอยู่ข้างในเยอะแยะเต็มไปหมดเลยครับ ทั้งลักษณะของแอนิเมชันเอยหรือแม้แต่ตัวละครเอยครับ ซึ่งไอความแปลกประหลาดดังกล่าวนี่แหละที่เสริมสร้างเสน่ห์ที่น่าดึงดูดแล้วก็ความดีงามของตัวเรื่องทั้งหมดเลยครับ และแน่นอนวันนี้ผมจะมาวิจารณ์หนังเรื่องนี้กันครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cinemarticle ช่องที่จะเขียนบทความวิเคราะห์วิจารณ์ภาพยนตร์แล้วก็มานั่งอ่านหรือมานั่งเล่าให้คุณฟังนั่นแหละสำหรับบทความในวันนี้กับตอน The Mitchell vs Machine เสน่ห์ในความแปลกประหลาด มาเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะมา ภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยบอกเล่าผ่านครอบครัวสุดแปลกทั้งหมดประมาณ 4 คนกับ 1 ตัวครับ ซึ่งก็มีพ่อแม่ลูกสาว ลูกชายคนเล็กแล้วก็หมา 1 ตัวครับ ซึ่งผมยกให้ไอหมาที่ชื่อมอนชี่เนี่ยเป็น MVP ของเรื่องครับ ซึ่งมันเป็นต้นแบบของความปัญญาอ่อนสมองไหลที่แม้แต่เสือตาโปนใน K-pop Demon Hunter เนี่ยก็สู้ไม่ได้เลยครับ และถ้าไม่มีหมาติงตองนี่นะครับ มนุษยชาติในเรื่องคงถึงกาลอวสานแล้วครับ โดยรวมแล้วเจ้าหมาตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่องมือในการสร้างความตลกในเรื่องผ่านความผิดปกติของมัน ซึ่งก็ อย่างที่เห็นในรูปนั่นแหละครับ มันตาเหล่ ตัวป้อม หน้าก็สั่นก็ง่ายๆครับ ก็หมาหน้าตาเอ๋อนั่นแหละครับ แต่เอาจริงๆความตลกของเรื่องเนี่ยก็มาจากอะไรที่ผิดปกติหมดนั่นแหละครับ ซึ่งมันกลายเป็นความคาดเดาไม่ได้ของตัวเรื่องและนั่นนับเป็นเรื่องที่ดีสำหรับช่อง comedy ครับ Don't let them know our next move ดูจะเป็นคติในการทำเรื่องนี้อย่างมากครับ ซึ่งในฉากในเรื่องต่างๆเนี่ยมันก็จะมีอะไรต่างๆที่คาดเดาไม่ค่อยจะได้ครับ โดยเฉพาะตัวของมุกตลกของเรื่อง ซึ่งผมยกตัวอย่างให้สักฉากหนึ่งละกัน จากฉากนี้ครับที่ไอหุ่น 2 ตัวนี้มัน error เพราะว่าเห็นหน้ามอนชี่แล้วคำนวณไม่ถูกครับว่าไอสิ่งที่มันอยู่ตรงหน้าเนี่ยมันเป็นขนมปังหมูหรือหมาหรืออะไรกันแน่ครับ ซึ่งถ้าตามปกติแล้วเราก็อาจจะคิดแค่ว่า มันคงเป็นแค่มุกตลกที่ใช้ไว้ขำๆเพียงแค่ซีนเดียวละมั้งถูกต้องไหมแต่ไม่ครับนี่คือ foreshadow ที่จะกลายเป็นกุญแจสำคัญในการพลิกเกมภายหลังของตัวเรื่องครับ คือนอกจากมุกที่เล่นกับหมาหน้าตาเอ๋อแล้วเนี่ยตัวเรื่องก็มุ่งเน้นในการเสียดสีสังคมเช่นกันครับโดยเฉพาะการติดโซเชียลหรือว่าอินเทอร์เน็ตต่างๆเนาะซึ่งก็มีความพยายามที่ชัดเจนครับผ่านตัวละครประกอบฉากเราก็จะเห็นได้ว่าไอ้พวก AI เนี่ยมันจะส่งมนุษย์ออกไปนอกโลกอยู่แล้วและพอมันพูดขึ้นมาว่าแต่มี AI ไม่ใช่มี AI มี Wi-Fi ให้เล่นฟรีนะก็ดูทุกคนจะไม่ได้มายกับการที่ต้องไปอยู่นอกโลกเท่าไหร่ครับซึ่งก็แอบแซะได้เจ็บแสบพอสมควรครับถึงขั้นที่ว่าผมแอบเชียร์ให้มันสูญพันธุ์พอๆกับหมีแพนด้านั่นแหละครับ อย่างที่บอกไปครับว่าเรื่องนี้ชอบที่จะเล่นกับความผิดปกติและนำมาสู่อารมณ์ขันของเรื่องแต่ว่าความผิดปกติของเรื่องนี้ก็นำมาสู่ปมดราม่าได้เช่นกันครับ สิ่งผิดปกติเป็นคำที่ตีความออกมาก็คงได้สิ่งแปลกแยกหรือสิ่งที่คนอื่นไม่เข้าใจและความไม่เข้าใจดังกล่าวนี่แหละครับถูกนำเสนอผ่านความสัมพันธ์ของตัวละคร2ตัวครับซึ่งก็เป็นคุณพ่อกับคุณลูกสาวเนาะพ่อที่ดูบ้าๆบอๆกับลูกสาวที่เป็นเนิร์ดภาพยนตร์พยายามจะไปเรียนภาพยนตร์นั่นแหละครับซึ่งแน่นอนครับว่าคุณพ่อโดยส่วนใหญ่เนาะแบบ general เลยก็คงจะไม่สนับสนุนเท่าไหร่นั่นแหละครับ ทั้งสองตัวละครเนี่ยต่างรู้สึกว่าอีกฝ่ายเป็นคนที่แปลกและไม่เข้าใจตัวเองครับในกรณีของลูกสาวเนี่ยคืออยากจะหนีไปให้ไกลจากพ่อหรือหนีกลับเข้าไปสู่มุมมืดเพื่อที่จะหนีจากพ่อที่ไม่ค่อยเข้าใจเธอไม่เข้าใจว่าทำไมถึงไม่ช่วยผลักดันหรืออาจชื่นชมความฝันของตัวเองสักหน่อยนะครับหรือตัวคุณพ่อเองที่ไม่เข้าใจว่าทำไมลูกถึงพยายามจะหลีกหนีจากตัวเองนักหนาครับทั้งที่สิ่งที่เขาทำก็คือความหวังดีส่วนหนึ่ง แล้วก็พยายามจะเข้าหาลูกสาวด้วยท่าทีเก้ๆกังๆตามประสาของคนแปลกๆนั่นแหละครับ คือนอกจากมันจะนำเสนอความสัมพันธ์ที่ห่างเหินในครอบครัวยุคใหม่แล้วเนี่ยมันยังแอบนำเสนอเรื่องของ generation gap ไปในตัวด้วยครับซึ่งโดยทั่วไปแล้วประเด็นช่องว่างดังกล่าวเนี่ยมักถูกแก้ไขในตอนท้ายผ่านหนังเรื่องต่างๆเนี่ยผ่านการ พูดยังไงดีล่ะก็เข้าใจซึ่งกันและกันเคารพในความคิดเห็นของอีกฝ่ายอะไรประมาณนั้นนะครับพยายามจะสอนให้ทุกคนเข้าใจในเหตุผลของทุกคนอะไรประมาณนั้นแต่การนำเสนอแบบนี้เนี่ยมันมักขาดอะไรไปบางอย่างที่มักถูกมองข้ามครับและ The Mitchell vs Machine เนี่ย มันก็นำเสนอจุดนี้ครับซึ่งก็คือ ในระหว่างความแตกต่างความแปลกแยก มันมีจุดร่วมที่คล้ายคลึงกันหรือบางทีเหมือนกันเลยด้วยซ้ำครับซึ่งความเหมือนดังกล่าวเนี่ยมันค่อนข้างจะกลมเกลียวและกลมกล่อมไปกับบริบทของคำว่าครอบครัวอย่างมากครับ มันจะมีฉากหนึ่งที่ลูกสาวเนี่ยได้หยิบเทปเทปหนึ่งขึ้นมาดูครับและในเทปนั้นเนี่ยมันเป็นซีนที่บันทึกเรื่องราวของคุณพ่อในช่วงที่เขากำลังหนุ่มๆครับ ตัวลูกสาวเนี่ยได้มองเห็นสิ่งที่คุณพ่อทำครับเธอได้เห็นว่าคุณพ่อเนี่ยจริงๆแล้วก็เป็นศิลปินเช่นกันเขาเป็นช่างไม้ที่มากฝีมือถึงขั้นที่สามารถสร้างบ้านทั้งหลังได้ด้วยตัวคนเดียวครับเขามีความฝันที่จะอยู่ในบ้านไม้หลังนี้ท่ามกลางป่าไม้ไปพร้อมๆกับครอบครัวของเขาอยู่อย่างสมถะหรืออะไรก็ตามครับแต่ก็ต้องยอมแพ้ครับความฝันเพราะว่าชีวิตจริงนั้นทำร้ายเขาครับและแน่นอนครับเพื่อที่จะเลี้ยงลูกสาวของเขาให้เติบใหญ่นั่นเอง สำหรับผมแล้วการหาจุดร่วมที่เหมือนกันของระหว่างมนุษย์หรือความสัมพันธ์ของใครบางคนเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีในแง่การเชื่อมความสัมพันธ์ที่แปลกแยกครับซึ่งจริงๆมันก็อาจทำมาหลายๆเรื่องในสมัยก่อนเหมือนกันครับโดยเฉพาะในแนวของโรแมนต์ครับที่จะมีความพยายามในการหาจุดร่วมระหว่างคู่ชายหญิงถูกไหมเพื่อให้ทั้งคู่รู้สึกรักใคร่กลมเกลียวกันครับแต่ว่าในช่วงหลังๆเนี่ยส่วนมากมันจะเข้าใจเรื่องของวิธีการแก้ไขปัญหาเชิง generation gap แบบ ใช้หลักการเหตุผลมากเกินไปที่จะใช้เรื่องของความรู้สึกที่น่าจะง่ายกว่าในการเข้าถึงครับ ซึ่งผมค่อนข้างชอบแนวนี้มากกว่านะในความรู้สึกที่ว่าเราได้มีจุดร่วมที่เหมือนกับใครบางคนมันดูเป็นธรรมชาติมากกว่าที่จะแบบไปเข้าใจเหตุ <coughs> มันดูเป็นธรรมชาติของความเป็นมนุษย์มากกว่าที่จะไปเข้าใจเหตุผลอย่างที่ไม่ได้โดยที่ไม่ได้เอาความเป็นตัวเองเข้ามาสวมรอยไปด้วยนะครับ สำหรับผมแล้วภาพยนตร์เรื่องนี้มีความแข็งแรงเชิงบทค่อนข้างมากครับมันสามารถนำเสนอหลายๆสิ่งหลายๆอย่างได้อย่างลงตัวโดยที่มีจังหวะจะโคนที่ดีด้วยซ้ำครับมันเป็นผลงานที่ใช้เสน่ห์ของความผิดแปลกไม่ว่าจะคนแปลกๆหุ่นแปลกๆหมาเออๆที่หน้าตาไม่เหมือนหมาด้วยซ้ำอ่ะแต่ในขณะเดียวกันมันกลับทำให้เราอินผ่านจุดร่วมบางอย่างที่เรามีกับสิ่งต่างๆครับเราเห็นเจ้ามอนชี่แล้วนึกถึงหมาที่บ้านเราเห็นคนติดโซเชียลที่หดหู่แล้วชีวิตไม่ได้ดูดีเหมือนกับเซเลบอะไรประมาณนั้นเราเห็นคนแปลกๆที่พยายามจะทำตัวให้เหมือนคนธรรมดาและเราเห็นเด็กเนิร์ดที่พยายามทำตามความฝัน ในอีกด้านหนึ่งมันก็ยังใส่บทบาทให้ทุกตัวละครมีซีนเท่ๆเจ๋งๆและดูอบอุ่นอย่างน่าประหลาดครับมันให้ความรู้สึกของความนึกถึงโมเมนต์ดีๆของที่บ้านหรืออะไรประมาณนั้นเรากลับอยากจะบอกว่าในความแปลกประหลาดมันก็เป็นเสน่ห์ของบุคคลนั้นเช่นกันคุณพ่อสุดเท่ที่ซ่อมได้ทุกอย่างหรือคุณแม่ที่พร้อมจะสยบทุกคนในบ้านและอาจจะนอกบ้านด้วยเช่นกันหรือ วันที่เราได้เห็นหมาที่บ้านมันนั่งวิ่งไล่งับหางตัวเองอะไรประมาณนั้นครับ mood ต่างๆที่แสนอบอุ่นเหล่านี้มันแสดงถึง passion มากมายเบื้องหลังงานสร้างครับซึ่งมันแข็งแรงมากพอจนส่งต่อมาให้คนดูอย่างเราโดยไม่ต้องพูดอะไรให้มากความเลยครับ นี่คือผลงานที่น่าชื่นชมไม่ว่าจะมองในแง่คนดูทั่วไปหรือนักวิจารณ์เช่นกันครับมันเป็นผลงานที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรู้สึกอันทรงพลังที่อาจหายไปเมื่อเข้าสู่ยุค AI เต็มตัว แต่เอาเข้าจริงครับผลงานที่เต็มไปด้วย passion แบบนี้เนี่ยมันก็หายไปสักพักแล้วครับในงานผลิตของตะวันตกเนาะ ในทางด้านของเรื่องของทางเทคนิคแอนิเมชันเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าผมจะวิจารณ์ออกมาได้ดีแค่ไหนนะครับแต่ผมค่อนข้างที่จะชอบเทคนิคซึ่งสืบทอดมาต่อมาจากเทคนิคของไอ้เจ้าเรื่อง Spider-Man เนาะของ Sony ซึ่งมันเป็นลักษณะของการใส่ความเป็นการ์ตูน comic มาผสมกับ 3D นั่นแหละครับซึ่งในตัวเรื่องของ Mitchell vs Machine เนี่ยมันก็ทำออกมาได้ดีตามมาตรฐานของ Sony ในยุคใหม่นั่นแหละครับโดยรวมก็ไม่มีอะไรให้ติมากมายครับมันดู goofy ดูตลกแล้วก็ส่งต่อความอบอุ่นให้ตัวเรื่องได้อย่างลึกซึ้งแล้วก็เรียบง่ายนั่นแหละครับ สำหรับบทความในวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับหากชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรืออยากจะพูดคุยอะไรใต้คอมเมนต์เรื่องของครอบครัวเรื่องของ The Mitchell vs Machine หรือแม้แต่เรื่องเกี่ยวกับ Disney ก็ตามสบายเลยครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม